สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ปุยฝ้าย ณัฎฐพัชร์เสนอให้มีบ้านน้อยแต่งเกือบปีไร้แววทายาท เป็นอีกหนึ่งสาวที่เริ่มห่างหายจากวงการไปมีชีวิตครอบครัวสำหรับปุยฝ้าย ณัฎฐพัชร์ วิภัทรเดชตระกูลนักร้องสายประกวดตั้งแต่อายุยังน้อยตระเวนแข่งขันตามเวทีต่างๆมากมายอาทิ Yamaha Thailand Music Festival Panasonic Star Challenge ก่อนจะเข้าร่วมประกวด True Academy Fantasia Season สี่ หรือ เอ เอฟ สี่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบด้านงานแสดงปุยฝ้ายมีโอกาสได้ร่วมแสดงละครเวที เอ เอฟ The Musical ตอนโจโจ้ซังเป็นการแสดงละครเวทีเรื่องแรกจากนั้นก็ได้เล่นละครเวทีอีกหลายเรื่องและได้มีผลงานการแสดงต่างๆตามมาปัจจุบันเจ้าตัวได้แต่งงานกับสามีนอกวงการอย่างตามเทียนวิทย์และได้ห่างหายจากวงการไปทำหน้าที่ภรรยาครบหนึ่งปีความรักครั้งนี้ของฝ้ายคือบอยพิษณุเป็นพ่อสื่อให้โดยเจ้าตัวเผยว่าแต่งงานกันมาอยู่ด้วยกันมาอุปสรรคชีวิตคู่คือเรื่องการทำการบ้านเราก็บอกเขานะคะว่ามีบ้านน้อยไหมเพราะว่าฉันรู้ตัวว่าฉันไม่ดีเรื่องนี้เขาก็หันมาบอกเราว่าฝ้ายหนูอย่าพูดจาแบบนี้นะเขารักหนูไม่เคยคิดจะทำอะไรแบบนั้นเขาถือศีลด้วยหนูอย่าพูดแบบนี้แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ก็เดือนละครั้งซึ่งพี่ตามเขาเป็นคนดีมากๆเขาเคยพูดกับหนูว่าชีวิตฝ้ายเหนื่อยมามากแล้วเขาอยากจะเป็นคนที่ดูแลแม้กระทั่งในเรื่องที่จะมีลูกเพราะเราไม่อยากมีฝ้ายบอกเขาไม่อยากมีก่อนหน้านี้เราบอกเขาว่าเราไม่อยากมีลูกเขาก็ผิดหวังทำให้เรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ถ้าเป็นพ่อของลูกเราคงไม่ต้องมานั่งคิดอะไรแบบนี้แล้วอีกอย่างที่ทำให้เขามีความสุขก็คือเราขอบคุณที่รักและจริงใจกับฝ้ายนะคะแล้วฝ้ายก็เชื่อมั่นว่าพี่ตามเป็นสามีที่ดีและพ่อที่ดีของลูกได้ยอมมีแล้วค่ะล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรายการจิ้งจกทักซึ่งแขกรับเชิญในครั้งนี้ได้แก่ปุยฝ้ายพัฒนชาในรายการยังทักปุยฝ้ายว่ามีดวงภรรยาน้อยต้องแต่งงานสองครั้งงานนี้หมอช้างยังแนะช่วงสามเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้รีบมีลูกทันทีท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก The League ขอบคุณครับ